ช่วยอะไรนะมึงดูเด็กกี่ตีนน่ะ ตาบอด ได้เลย
นี่คือการแสดง
เออ
ไม่ต้องอินกับท้องเรื่องมาก อะไร เคลี้ยงขวดมาใส่ฉันไม่พอ เคลี้ยงรองเท้าใส่หน้าไอ้เมียด้วยเนี่ย
ดีเลยแม่กูเก็บขวดขายพอดีเลย
เฮ้ย ทุกคนฟังให้ดีนะ ข้าฟ้าขนองขอประกาศ หากใครแถวจำปาหล่อหรือว่าแถวนี้แล้วก็ ให้ความช่วยเหลืออีแก่ขอทานคนนี้ ข้าจับได้ ข้าจะตัดหัวมัน เฮ้ย ไป
เดินข้ามร่างของหญิงผู้นี้
ช่วย
แล้วถือกำลังไว้ไปที่ร่าง เขาหารู้ไม่ว่าหญิงผู้นี้คือแม่ของเขา
เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย
อะไร
แม่งข้ามได้กันทั้งแม่ยายตัวเอง
เฮ้ย เดี๋ยวเอาแหวนไป
โอ้โห
แม่ยายตัวเองยังล่อซะนองเลือดเลย และพ่อตามึงจะเหลือไหมเนี่ย
เอ้า ในบ้านกูใหญ่กูไม่เคยกลัวใครอยู่แล้ว
มึงแน่ใจ
กูแน่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อย่าหาว่ากูขายมึงเลยบิ๊ก
มึงจะขายอะไรกูวะ
แม่วันนั้นไปเตะบอลกลับมาตีสี่เมียล็อกห้องไม่ให้เข้าห้องเอา ไอ้แค่ผายลงมานอนรวมกับหมาจะได้
อ้าว เฮ้ย
อะไร
แล้วตีสี่มึงไปทำไมบ้านกูอะ
คนรักเขาโทรตามกู
ตีสี่โทรตามมาทำไมอะ
คนรักเขานอนอยู่หน้ารั้วบ้านเอา
อ้าวโดนเหมือนกันเหรอ
เอามุกไปให้เขาล่วงก็กลับเคารพธงชาติเหมือนกัน
ไป ให้ช่วยมันเลย เดี๋ยวเห็นดีกัน
ส่วนทางด้านราชบุตรไทยสงฆ์
ไป